นั่นเองค่ะ เรามาต่อนะคะในข้อที่ 4 ตู้กระจกนะคะ ตู้กระจกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีพื้นที่ฐาน 800 ตารางเซนติเมตรค่ะ และมีระดับน้ำสูง 22 เซนติเมตร ถ้าวางแท่งปูนนะคะ ที่มีลักษณะและขนาดดังรูปลงในตู้กระจกค่ะ จะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นกี่เซนติเมตร เรามาดูนะคะว่า เราต้องรู้ว่าเราหาปริมาตรของแท่งปูนก่อนไหม ถูกไหมว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ และก็มาดูเท่ากับนะคะ ปริมาตรของแท่งปูนถ้าเราไปใส่ในน้ำปุ๊บแน่นอนค่ะ น้ำก็จะสูงขึ้น ปริมาตรของแท่งปูนจะเท่ากับปริมาตรของน้ำที่เพิ่มขึ้น ถูกไหม เราอยากรู้ว่าน้ำสูงเท่าไหร่แน่นอนค่ะ หาปริมาตรของแท่งปูนเรียบร้อยนะ ค้างไว้นะ จากนั้นก็มาหานี่ มาหาตัวนี้ เขาให้ตู้ปลาเนี่ยมีพื้นที่ฐานแล้ว ใช้สูตรพื้นที่ฐานคูณสูงค่ะ แค่นี้เองหาความสูงก็จะได้คำตอบ แล้วนะจ๊ะ มาดูอีกทีนึง ว่าน้องเข้าใจในสิ่งที่ครูพูดไหมมาครูพูดไหม มาดูนะ วิธีทำก่อนอื่นนะคะ น้องต้องหาปริมาตรของแท่งปูนก่อนนะคะ ดังนั้น ครูจะแบ่งเป็น2ส่วนแบบนี้ค่ะ อันนี้ครูให้เป็นส่วนที่1นะคะ อันนี้ครูเป็นส่วนที่2นะ ครูให้เป็นส่วนที่2นะคะผม เรามาหาส่วนที่1กันค่ะ แต่เราจะทำตรงนี้ได้ เราต้องรู้สูตรปริมาตรถูกไหมคะ ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมนะ มุมฉากนะ หรือปริมาตรของปริซึม สูตรว่าอะไรคะ กว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะคะ เรามาหาปริมาตรส่วนที่1นะ เท่ากับอะไรคะ กว้างคูณยาว คูณสูงถูกไหม กว้างคูณยาวคูณสูงค่ะ เราก็จะเป็นกว้างคือเท่าไหร่เอ่ย ดูดีๆนะคะ กว้างคือเท่าไหร่ ตรงนี้มัน20ค่ะ เราแค่ครึ่งหนึ่งเอง ก็เป็น10ถูกไหม สูง8 แล้วก็ ตรงนี้เท่าไหร่คะ 10นั่นเอง อีกรอบนึงนะคะ กว้างยาวแล้วก็สูงค่ะ อีกรอบนึงนะ ด้านนี้ค่ะเป็นด้านกว้างคือ10ค่ะ ยาวคือ10เหมือนกัน ทำไมถึงเป็น10ล่ะครู ก็ตรงนี้มัน20เอาไปแล้ว10แสดงว่าตรงนี้ต้องเหลือ10จ้ะ อีกรอบนึงค่ะ กว้าง10ยาว10สูง8นั่นเองค่ะ ก็ต้องเป็น10คูณ10คูณ8ดังนั้นเราจะได้เป็น800นะคะ อันนี้ทันครูไหมคะทุกคน ทันครูไหม เป็น800นะคะ ส่วนที่1นะ เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาหาปริมาตรส่วนที่2กัน ปริมาตรส่วนที่2คืออะไรคะ กว้างเท่าไหร่คะเอ่ย นี่ไง10นะคะ ยาวเท่าไหร่เอ่ย ยาวก็ยังเป็นเหมือนเดิม 10 10คูณ10แล้วก็คูณสูงค่ะคือ4ค่ะ สูตรใช้สูตรเดิม 400นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือซอมกำลัง3ก็ได้ ต่อมาค่ะ เราหาปริมาตรของแท่งปูนก่อนนะคะ เอามารวมกันนะ ดังนั้นใช้คำว่าปริมาตรแท่งปูนแล้วกัน เท่ากับอะไรคะ800บวกอะไรเอ่ย400เท่ากับเท่าไหร่ลูก 1,200 นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ทำไมเอ่ย หาความสูงใช่ไหม อีกรอบนึงนะคะ ครูจะใช้ คำพูดที่บอกว่าระดับน้ำที่สูงขึ้นเราใส่เข้าไปแน่นอนค่ะ น้ำต้องสูงขึ้นถูกไหม ยกสูงขึ้น ระดับน้ำที่สูงขึ้นนั้นเท่ากับ ระดับน้ำที่สูงขึ้นนั้นจะมีปริมาตรเท่ากับปริมาตรของแท่งปูนที่แทนที่น้ำค่ะ อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เราใส่แท่งปูนเข้าไปในนี้ปุ๊บระดับน้ำสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ระดับน้ำที่สูงขึ้นจะมีปริมาตรเท่ากับปริมาตรของแท่งปูนที่แทนที่น้ำนั่นเองค่ะ ดังนั้น นะ เราหาปริมาตร นะ ปริมาตรนะครูก็ใส่ว่าปริมาตรเท่ากับอะไรเอ่ย ปริมาตรของ ตู้ปลานะ เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณสูงค่ะ ซึ่ง ปริมาตรของตู้ปลาเท่ากับปริมาตรของแท่งปูนใช่ไหม ที่เป็น 1,200 ค่ะ พื้นที่ฐานโจทย์ให้มาแล้วนะคะ 800 จ้ะ เราหาสูงนะคะ 800 คูณอยู่ย้ายไปทำไมคะ หารเนาะ ตัดศูนย์ได้ตัดเลย ต่อจ้ะ ใช่ไหม4แม่4 2 8 4 32 โอ้คือ1ของ3คือเท่าไหร่เอ่ย ดังนั้นสูงคือ 1.5 ลูกบาศก์ต้องเป็นเซนติเมตรละ หาแค่ความสูงอย่างเดียวเนาะ อ่ะ ตอบนิดนึง บอกว่า ถ้าวางแท่งปูนนะคะ ถ้าวางแท่งปูนที่มีลักษณะและขนาดดังรูปนะคะ ลงในตู้กระจกนะ จะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นกี่เซนติเมตร คำตอบก็คือ 1.5 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เขียนคำตอบนิดนึงค่ะ ดังนั้นนะคะ ระดับน้ำสูงขึ้น 1.5 เซนติเมตรค่ะ ตอบเลยค่ะเด็กๆ 1.5 เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วนะข้อนี้ ก็คืออีกรอบนึงนะคะ ปริมาตรทำไมเอ่ย ปริมาตรของแท่งปูนตรงนี้นะคะ ปริมาตรของแท่งปูนเนี่ยนะคะ จะมีค่าเท่ากับปริมาตรของทำไมเอ่ย ของน้ำที่ถูกแทนของน้ำนั่นแหละนะคะ ที่ถูกแทนที่ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ขอพูดใหม่นะคะ คือเนื่องจากนะคะ ระดับเนี่ยเราเนี่ยแท่งปูนใส่ไปปุ๊บ น้ำสูงขึ้นแน่นอน แสดงว่าระดับน้ำที่มันสูงขึ้นเนี่ย เท่ากับอะไรคะ เท่ากับปริมาตรของแท่งปูนที่แทนที่น้ำนั่นเองค่ะ เราก็จับปริมาตร2อันนี้มันมาเท่ากันนั่นเองนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับหน้านี้ หวังว่าน้องๆนะคะ สามารถประยุกต์โจทย์ไปใช้ในการสอบได้